ายบายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวพารวย เอฟซีขอมาหลายหลาย สะใภ้ย่าโมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สะใภ้ย่าโมเพิ่นกะเด่นล่างเข้ามา งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวสิให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมา สะใภ้ย่าโมเด่นล่างอย่างเดียว สามตัวมาตัว มาเทิงสาม มาเทิงบน มาเทิงล่าง บนก็มาสาม ล่างก็มาหนึ่งพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วย เอามาใส่สะใภ้ย่าโมได้เด้อพี่น้อง ของเพิ่นเดินดีมากค่ะพี่น้อง เข้ามาหลายงวดติดแล้วค่ะ สำหรับสะใภ้ย่าโม เด่นบนเด่นล่างของเพิ่น เอา รอบนี้มาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สะใภ้ย่าโม คนชัยภูมิมาอีกแล้ว อ่ะ สะใภ้ย่าโมมาอีกแล้ว รอบนี้จัดมาให้แล้วค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ใจเย็นๆ แม่ครัวขอแจ้งข่าวเนาะค่ะพี่น้อง ฝากบอกบุญไปกับพี่น้องแหน่เด้อค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดกับพระศรีวลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ผู้บางคนว่า เอฟซีผู้บางคนว่า เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆ แหน่แม่ครัวว่าซั่น อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆ นี่ค่ะพี่น้อง เหรียญหลวงปู่ทวดกับสะใภ้ย่าโม เอา โอ้ย จะเป็นบ้าคักเนาะ เหรียญหลวงปู่ทวดกับพระศรีวลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กำลังว่าสิออกคลิปสะใภ้ย่าโมก็หลงเว้า <laughs> เป็นบ้าหน้าหลังเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้บางคนก็อาจว่าอยาก โอ้ อยากเบิ่งใกล้ๆ เด้ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ผู้ลางคนได้ไป ผู้เพิ่นเบิ่ง ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ารุ่นแรกซ้ำแมวสั่น อุ้ย อัน เพิ่นละว่า เอฟซีเพิ่นว่าต้องการมาโดนแล้วแบบนี้ว่าซั่น อ่ะ พระศรีวลี วาสนาไม่ดี หมูเฮงไม่ดี เดินทางไปไหนใกล้ไกลไม่ปลอดภัย เอาตัวนี้ค่ะพี่น้อง ไป เดินทางไปทำการทำงานอันใดก็บ่ข้องบ่คาบ่ขัดบ่มีอุปสรรคเด้อค่ะ สำหรับฉายาพระศรีวลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เว้าหลงหน้าหลงหลัง <laughs> โอ้ย ว่าสิออกสะใภ้ย่าโมกับว่าเป็นพระศรีวลี <laughs> คันบ่ผิดก็บ่แม่นแม่ครัวคือเพิ่น เอา สะใภ้ย่าโม มาแล้วค่ะ อาจารย์สุพี ตอนนี้เบิ่งคลิปอยู่บ่น้อ เห็ดเกิดอยู่บ้านแม่ครัวเด้อ สิมาเก็บบ่น้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันเกิดหลายดอก เพิ่นว่าคันเห็ดออกส่งข่าวแหน่เด้อแม่ครัวว่าซั่น อันสิว่าคืออักกินแท้น้อ แม่ครัวนี่เพิ่นสิว่า <laughs> สิได้โทรไปหาอาจารย์สุพีอยู่ดอก เพิ่นว่าคันเห็ดออก โทรมาบอกแหน่เด้อแม่ครัวว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะ อันสิโทรไปหาเพิ่นอยู่ดอก <laughs> มาเก็บเห็ดเด้ออาจารย์ สิว่าสิเอาตัวเลขแนวทางมาคุยกันจ๊ะๆ โลด สิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> เด่น เด่นล่าง สามตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับสะใภ้ย่าโม สะใภ้ย่าโม สามตัวมาตัว โอ้ เลขคือมาแนวนี้เนาะบัดนี้ เอา เพิ่นเอาไปตามสูตรเพิ่นเนาะล่ะ เพิ่นว่าสูตรตัวใดส้นหลายเข้าตัวนั้น คือเด่นมาแนวนี่พี่น้อง คือเก้าสองโต คือมันสูตรเพิ่นชนกันบ่ แสดงว่าเป็น 7 กับ 9 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่ครัวก็เฮ็ดไปตามที่เพิ่นส่งเข้ามาให้ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นส่งเข้ามาให้แม่ครัว เอา คือบ่เห็น คือมั่ว นี่ค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นส่งเข้ามาให้แม่ครัว ล่างอย่างเดียว 799 ค่ะ สะใภ้ย่าโม สูตรมาอย่างนี้ค่ะ ว่าซั่น เอา มาตามสูตรเด้อค่ะพี่น้อง มาตามสูตร นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา เด่นล่างอย่างเดียว 013 สามตัวมาตัว อันนี้ก็มาตามสูตรที่เพิ่นเฮ็ดให้มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอา เด่นล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาตามสูตรเพิ่นว่า 799 แสดงว่ามาสองตัว เล่นได้คือ 7 กับ 9 เด่นล่าง เอา เรียกเอา แต่ไปเรียกเอาสองตัวเด้อพี่น้อง เป็นตัวเดียวกัน <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดีกับสะใภ้ย่าโมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อ จะแม่นเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เบิดมื้อโลด แต่เขียนก็เขียนผิด อ่ะ บ่ผิดบ่แม่นแม่ครัว ฉายาประจำตัว พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีค่ะ